สวัสดีครับช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับจากกรณีข่าวการปรับครม.นะครับล่าสุดนะครับที่ตำแหน่งว่างลงหลังจากการตัดสินคดีแล้วมีรัฐมนตรี2ท่านนะครับที่หลุดจากตำแหน่งไปนะครับล่าสุดเนี่ย หลังจาก แคนดิเดตอย่างนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐแล้วก็เป็นเลขาธิการพรรคนะครับก็ได้รับการ พูดถึงเยอะแล้วก็คิดว่าน่าจะ ได้สืบทอดตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงดิจิทัลนะครับที่หลังจากนายพุทธิพงษ์ปุณกันหรือพี่บีนะครับก็หลุดจากตำแหน่งไปนะครับ ส่วนนางสาวตรีนุชเทียนทองเนี่ยสสสระแก้ว ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีโอกาสที่จะได้เป็นรัฐมนตรี สมัยแรกนะครับถือว่าเป็น2คนที่อยู่ในกระแสแล้วก็เป็นแคนดิเดตนะครับทั้งหมดก็พูดถึงความใกล้ชิดแล้วก็ผลงานที่ผ่านมานะครับมีความใกล้ชิดกับบิ๊กป้อมมากๆเลยนะครับจากคลิปวันนี้นะครับที่บิ๊กป้อมนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเกี่ยวกับ เส้นทางของนายชัยวุฒิว่ามีความใกล้ชิดจนได้รับการ แต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES หรือเปล่าตรงนี้บิ๊กป้อมก็บอกว่าเขามีความสามารถนะครับจบปริญญาโทจุฬาเลยนะฮะ ก็มีความสามารถแล้วก็ถามนักข่าวกลับว่า แล้วคุณล่ะจบราชภัฏมาเหรอนักข่าวก็เลยโต้ไปว่าจบปริญญาโทธรรมศาสตร์นะก็มีการโต้เถียงกันเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบิ๊กป้อมก็ถูกวิจารณ์นะครับว่าเป็นการบูลลี่หรือเปล่าคนจบราชภัฏอะไรเงี้ยแกก็บอกว่ามันก็สำคัญทุกมหาลัยแหละไม่แตกต่างกันอยู่ที่ความรู้ความสามารถอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่เป็น ประเด็นดราม่ากันหน่อยนะครับ ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็ไม่รู้เลยต้องไปถามนายก
ท่านคะ
นายกไม่เห็นส่งกลับมา
กรณีคุณตรีนุชเทียนทองอะคะเริ่มมีการมองว่าเป็นเพราะรู้จักอะไรกับท่านอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เทียนทองอะ
จะไปรู้เรื่องอะไรผมจะไปรู้เลย
มีหลาย มีสื่อหลายฉบับ
เทียนทองผมรู้จักแต่สนอคนเดียวนะ
เอ อนั่นแหละก็เป็นหลานไง
ผมยังไม่รู้จักคนนี้เลย
เออก็ไม่เกี่ยวกับคุณสนอใช่ไหมฮะ
ตีนุชนี่เลย เอ้ยไม่เกี่ยวหรอก
ก็คือเป็นทางพรรคที่จะ
ไม่เกี่ยวได้ไง
ทาง
ความรู้ความสามารถเขาดี
อืม
ใช่ไหม
เออ
ว่า
อ๋อส่งไปเพราะว่ามีความสามารถเหมาะสมนั่งกระทรวงไหนอะ
จะไปรู้ได้ไงจะไปรู้ต้องไปถามนายกสิ
มีท่านนายก
แล้วอย่างคุณชัยวุฒินะครับ
ชัยวุฒิก็จบวิศวะจุฬา
ต่างประเทศ
ปริญญาโทคุณจบอะไรอ่ะ จบราชภัฏ
ธรรมศาสตร์ครับ
แล้วจะเอาไงอ่ะ
อืม
ครับ เอาไง
ไม่มีค่ะวันนี้
ไม่เอาไง
เรียบร้อยครับ
วันนี้เรียบร้อยค่ะ
แค่นี้ก็
วันนี้เรียบร้อยค่ะ
เรื่อง
ที่ไหนก็มีความสามารถด้วยกันทั้งนั้นน่ะไม่ว่าจะจบราชภัฏจบที่ไหนทุกคนก็มีความสามารถด้วยกันทั้งนั้นน่ะนะ แล้วจบอะไรอ่ะ
ธรรมศาสตร์ค่ะ
โอ้
นี่ก็ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
ลงเหลืองแดงแดงเหลือง
โอเคประมาณนี้นะครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง